คืนหลอนซ่อนทาง เฮ้ยวันนี้น่าจะปลอดภัยนะ ไม่มีผีเลย เกมอะไรที่ต้องหาผี โอ้โห เฮ้ย สวยแล้ว ช้างตกมัน เฮ้ย ไม่ใช่ช้างตกมัน ช้างตกทาง ช้างตายทั้งกลม เอาใบบัวตกไม่มิด เอาใบบัวปิดไม่มิดเฮ้ย ตัวอะไรกินช้าง สวยแล้ว เดี๋ยวเข้าไปดูใกล้ดิ มันมันมันคือตัวอะไร มันกินช้างอยู่อะ โอ้โห ชัดเจนเลยครับ มนุษย์ต่างดาว เฮ้ย มนุษย์ต่าง มนุษย์ต่างดาวกินช้างไปดีกว่าค่ะ เฮ้ย ผีแน่นอน ตอนนี้เราต้องไปทางศาล เอาละครับ มนุษย์เสียงนี้ เสียงมนุษย์ต่างดาว โอ้ย เฮ้ย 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 รถ เฮ้ย สวยครับ รถลอย เอ้า เดท คุณได้ถูกรถพลิกคว่ำ เพราะหลบช้าง มันต้องมีเกมนี้แหละ เอาละครับ เฮ้ย เฮ้ย หายไปแล้ว เฮ้ย ใคร ก็จะเข้าไปทักทายซะหน่อย ผีแน่นอน นั่นไง เฮ้ย โอ้ คนหรือเปล่า อ่า สวัสดีครับ พี่หมวกแดง เฮ้ย ขาไม่มี คุณคุณ คุณคุณ เฮ้ย ถอย ถอย ถอยก่อน เอ้า หายไปแล้ว ชัดเจนครับ รอบสอง โอ้โห ผีลอยได้ ช่วยกันดูหน่อยนะว่ามีผีไหมนั่นไง โอ้โห พี่ชาย เฮ้ย เขาชื่ออะไร เฮ้ย เขากำลังเสียใจอะ ผีแน่ๆ ไม่น่าใช่คนนะนะ พี่ครับ คือพี่เป็นอะไรอะครับ อ๋อ อย่ายุ่ง อย่ายุ่ง อุ้ย พี่บอกอย่ายุ่ง ไปแล้ว เฮ้ย เฮ้ย ผีแน่ๆ เอาเป็นว่าเราจะเลือกไปที่ศาลนะ ไม่น่ามีคนมานั่งแบบนี้หรอก หรือว่ามันจะแอบอยู่แถวนี้ ไม่มี ไม่มี ตีห้า ตีห้า สวย เฮ้ย ผีมัน แล้วคืออะไรครับเนี่ย โอ้โห ผมก็ไม่เห็นผีสักตัวเลย ตีสองตีสอง ตีสอง ตีศูนย์ <laughs> เฮ้ย ทำไมมันไม่ขึ้นตีสอง มันเป็นตีศูนย์ โอ้โหอาวุธของโพไซดอนนะเนี่ยตีศูนย์น่ะ เฮ้ยผีมันแบบตรงไหน เฮ้ยศาลานี้ไฟติดเฉย <laughs> ผีหลอกของแท้ครับ ปกติมันต้องไม่ติด เนี่ย ผีหลอดไฟ พี่ปกติมันไม่ติดนะหลอดเนี้ย อ่าชัวร์เลยครับอย่างนี้ ไปทางศาล ผีหลอดไฟเล่นเขาให้ เออศาลครับเมื่อกี้ผมเจอผีหลอดไฟอะครับ อ๋อศาลบอกใช่ใช่ เฮ้ย ใช่เลย โอ้โห จ้าบะจ้าจิงจาครับอยู่ข้างบนนั่นน่ะ อ๋อ เฮ้ยเฮ้ยจ้ามาจ้าจิงจาจริงๆ โอ้โห เขียวเลยครับ ไปละชัดเจนครับตานี้ ไปที่ศาล ศาลครับเมื่อกี้ผมเจอต้นไม้อยู่บนภูเขาครับแล้วก็มีคนเต้นด้วยครับเฮ้ยไม่ใช่คนนี่น่าจะเป็นผีจ้ามาจ้าจิงจาครับศาล อ๋อศาลบอกว่าลูกน้องศาลเอง <laughs> อ๋อโอเคครับทำไมต้องมาเต้นบนนู้นด้วย เฮ้ยขอจอดดูก่อนข้องใจกับไอ้ศาลาฝั่งนู้นน่ะ มันมีไฟไหม เฮ้ยยังไม่ถึงยังไม่ถึง อ๋อไม่มีไฟ เฮ้ย ศาลาหาย ฮะ <laughs> เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว มันไม่ใช่ว่าไม่มีไฟครับ แต่ศาลาหาย มีแต่ปลา ตาลายหรือว่า เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวขอขอถอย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 รอบถอยถอยถอย อ่า เว็บ ศาลาหายของแท้ครับ มันไม่ใช่แล้ว ตานี้ผีหลอก ผีหลอกครับ คือว่าผมเห็นศาลามาตั้งสองตาแล้วครับแต่ตานี้คือไม่เห็นครับ ศาลาหาย เอาไงดี พี่แต่ว่าผีมันไม่มีนะแต่ศาลามันหายอ่ะ เอ้าเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> ถอยก่อนถอยก่อนเหมือนมีอะไรแปลกๆเดี๋ยวนะ อย่าบอกนะว่า ศาลาหายอีกแล้ว โอ้ศาลาหายของแท้ครับ โอ้ยศาลาหาย ศาลาหายครับ ผีหลอกครับ เอียก อุ้ย อ๋อพอดี เอ่อผมเจอศาลาครับหายไปสองศาลาครับ อ๋อให้ไปศาลาวัดอื่น วัดนี้เต็ม โอเคครับโอเค ผีหลอกแท้ๆครับ ตีสอง นั่นไงโอ้โห รอบนี้ผีศาลา เฮ้ยมันปลอมตัวเป็นทุกอย่างได้เลยนะไอ้เจ้าผีเนี่ย เออถ้ามันเอาภูเขาไปนี่คือว่ามันก็เป็นเรื่องปกติของมันนะ เจ้าผีพวกนี้ มันปลอมตัวได้มัน มันสามารถแปลงกายได้ทุกอย่างอะเอ้า เฮ้ย น้องสาว โอ้โหอาเจ๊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  เฮ้ย เออเจ๊ครับมารอใครเหรอ อ๋อมารอมารอแฟนโอ้ย เจ๊มารอแฟนด้วย ไปกับพี่เปล่านี่พี่พี่ตบไฟโชว์หน่อยไหมนี่นี่ไหมพี่เปิดได้แบบเนี้ยรถ <laughs> ไอ้ไปแล้วโอ้โห คอยืด โอ้ยเดี๋ยวเปิดไฟเมื่อกี้นี้ไปตบไฟโชว์น้องเขา กะว่าเป็นไฟเทคให้น้องเขาขึ้นมา โอ้ยโอ้ยขนลุก เฮ้ยโอ้โหไม่เลิก เฮ้ยผีตัวนี้ไม่เลิกโอ้ เฮ้ยทองทองนโมเลยแหละ ทอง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 โอ้โห ไม่ไป ไม่ไปด้วย ไปเหอะ เฮ้ยไม่อยากจะมองโอ้โหเฮ้ยเฮ้ยมาคุย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแกขับรถ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่า เฮ้ยมองไม่เห็นทาง โอ้โห เฮ้ยต้องมองข้างทางไหมปากเหม็นด้วยอ่ะ โอ้ยไม่ไปด้วย เข้าไปในหมอก โอ้โห ตีสาม ผีเต็มเต็ม เป็นเพราะว่าเราไปทักน้องเขาแล้วหลวงพ่อก็ไม่ช่วยเลย โอ้โห นั่งนิ่งเป็นอะไรเลย คือผมไม่อะไรหรอกไอ้ผีอะผมเจอเป็นธรรมดาแล้ว แต่ว่าพระเนี่ยมีไว้ทำไม งงมาก หลวงพ่อนั่งนิ่งเลยครับ โอ้โหเอาตุ๊กตาเบียร์ปาบี้มาวางไว้ดีกว่าอีก ให้ผีมันเล่นได้บอกเฮ้ยเฮ้ยยายยายยายโอ้ยโอ้ยยายครับ เฮ้ยยายเจ็บขา เฮ้ยไปช่วยยายก่อนช่วยยายก่อนยายครับขึ้นรถไหม เฮ้ยยายยายไม่มีสติ เดี๋ยวก่อนยายยายจะไปไหนอะครับ เอ้ายายไม่คุยกับเรา ใช่ยายคนที่วิ่งปะเมื่อกี้นี้ เฮ้ย ยายเป็นไรอะ ยาย เฮ้ยยายก็ไม่คุยด้วย ยายครับผมไปส่งไหม โอ้ยยายยายบอกไม่ต้องไม่ต้องเดี๋ยวยายเดินไป อีกแค่สามสิบโลเองยายเดินได้อ๋องั้นยายเดินไปแล้วกันนะครับผมไปละ แถวนี้มันแปลกๆอะยาย <laughs> เอายาย เจอยายเพื่อนเก่าเราเออ เดี๋ยวทักเพื่อนเก่าไป เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่เพื่อนนี่รุ่นแม่แล้วเฮ้ยทักทักคนเคยคุ้นเคยอะคนคุ้นเคยโอ้โหยายครับ ยาย <laughs> ยายยาย โอ้ยายคนเคยคุ้นเคยกันอยู่ อ่า ไม่ต้องถามก็รู้ ว่ายายเดินไปเองได้ไปละครับ โอ้แต่ยายโชว์พลังด้วย ทะลุรถเลยครับ คนเคยคุ้นเคยกันเดี๋ยวรู้กันเดี๋ยวรู้กัน <laughs> โอ้โหยายนั่นไงครับ โอ้โหวิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้วโอ้ โอ้โห ตาแดงมาเลย โอ้โห ยายจะเอาให้คว่ำไม่ได้ยายเฮ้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 ย เฮ้ยยายจะเอาให้คว่ำไม่ได้ใช่ไหม โอ้ยโอ้ยรอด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  โอ้โห บอกแล้ว เฮ้ยงงมากเลยเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยใครมาทำอะไรตรงนี้อ่ะ อ๋อต้นมะพร้าวนึกว่าอะไร ที่แท้ผีเปรตนี่เองเออตาขาวด้วย โอ้โหมือเท่าใบลานเลยครับไปละครับผีหลอกครับเฮ้ยเสียงอะไร ว้า ผีเปรต เฮ้ย โอ้ย มือเท่าใบลาน เฮ้ยโอ้โหเสียงน่ากลัวเสียงน่ากลัว ไปละครับผีหลอกรอบสอง โอ้โห โอ้โห มัน เฮ้ยรถมันเสียอีกเฮ้ย โอ้ยรอบนี้ตาแดงเลย เฮ้ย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 มันทำอะไรโอ้ยมันจะมันจะจับเราดิไปดิ เฮ้ยแต่มันจับเราได้นะมันกินเราเลยนะเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยนั่นไง <laughs> ผีเต้น อุ้ย โหแล้วไปเต้นสักไกลเลยอ่ะ อุ้ยต้องสังเกตดีๆผีมันผีมันเต้นอยู่บนเขานู่นน่ะเห็นไหม โอ้โห <laughs> ผี ผีกองกอย เฮ้ยมันกิ๊กกี้เปล่าอ่ะ โอ้โหเต้นขนาดนี้ บอกแล้วให้สังเกตดีๆอ่าสารครับเมื่อกี้นี้ผมเจอผีเต้นอยู่บนเขาอะครับ อ๋อรอบหน้าไม่เอาแล้วนะครับถ้ามาเต้นก็มาเต้นใกล้ๆ เฮ้ยผี ไม่มีเพลงแต่เต้นได้